ทุกปีที่มิโชอากัน ประเทศเม็กซิโก ผู้คนจะปูทางกลีบดอกดาวเรืองจากประตูบ้านถึงสุสาน เพื่อให้วิญญาณเดินกลับมาเยี่ยมครอบครัว แต่คืนนี้ผมเหยียบมันเข้าโดยไม่ตั้งใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคืนที่ผมต้องหนีเอาตัวรอดจากกฎ3ข้อ กฎของวันแห่งความตาย เสียงระฆังจากโบสถ์ริมทะเลสาบดังขึ้น6ครั้ง ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านพัดกัวโร เริ่มถูกแต่งแต้มด้วยสีส้มของดวงอาทิตย์ยามเย็น ผมลากกระเป๋าเดินทางเข้าซอยเล็กๆที่เต็มไปด้วยกลิ่นเทียน กำยาน โกปาน และเสียงหัวเราะของเด็กๆ ทุกบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้เตรียมงานสำหรับ Día de Muertos เทศกาลวันแห่งคนตาย ที่ทุกคนเชื่อกันว่า วิญญาณของบรรพบุรุษจะกลับมาเยี่ยมบ้านในคืนนี้ ทางเดินเต็มไปด้วยกลีบดอกดาวเรืองสีส้มสด พวกเขาเรียกมันว่าสะพานของคนตาย กลีบเหล่านั้นจะนำทางวิญญาณจากสุสานกลับสู่บ้านที่ตนเคยอยู่ หน้าบ้านของเรา ยาเอเลนาตั้งโอฟรินดาไว้เรียบร้อย บนแท่นมีรูปของคุณตา เทียนสี่เล่ม ถ้วยน้ำหนึ่งใบ ถุงเกลือเล็กๆและขนมปันเดมูเอโต กลิ่นโกปาลอยคละคลุ้งในอากาศ ผสมกับกลิ่นขนมหวานจนอบอุ่นและเศร้าในเวลาเดียวกัน ยาพูดกับผมเสียงนิ่ง มาริโอ คืนนี้อย่าลืมกฎ3ข้อของวันคนตายเด็ดขาดเลยนะ ผมหันไปมองย่า ย่าจ้องตาผมแน่วแน่ ข้อแรก ห้ามข้ามหรือเหยียบทางกลีบดอกไม้ ไม่ว่าเพราะเหตุใดก็ตาม ข้อที่2ห้ามดับเทียนหรือย้ายรูปบนแท่นของใคร และข้อที่3ห้ามหยิบของเซ่นหรือรับอาหารจากคนแปลกหน้าที่อยู่บนเส้นทางกลีบ ถ้าทำผิดข้อไหน เขาจะมาตามก่อนตี 5ผมยิ้มบางๆย่าครับนี่มันก็แค่ประเพณีเก่าๆเองอะ ย่ายังไม่ยิ้ม เธอพูดช้า ประเพณีมีไว้เพื่อคนที่กลับมาไม่ใช่เพื่อเรา ผมไม่ได้คิดอะไรต่อ แค่พยักหน้าแล้วเดินหยิบหมวกกับเสื้อแจ็คเก็ตบางๆผมไปหาบลูนะที่สุสานน่ะเดี๋ยวกลับมาช่วยย่านะครับ ย่ามองนาฬิกา อย่าออกนอกเส้นทางที่คนวางกลีบเอาไว้ แล้วก็อย่าใช้ไฟแช็กของตัวเองจุดของคนอื่น ผมรับฟังแล้วก็เดินออกจากบ้านไป ทั้งซอยเต็มไปด้วยแสงเทียนและผู้คน เด็กๆวิ่งถือหัวกะโหลกน้ำตาลคาลาเบลัส ผู้ใหญ่ยกขนมและของเซ่นไปวางยังแท่นประจำตระกูล เสียงดนตรีจากลานโบสถ์ดังแว่วมาเป็นระยะ พอถึงหัวมุมถนน มีคนแน่นขวางทาง ผมใจร้อน เดินอ้อมไม่ได้ เลยก้าวข้ามทางกลีบของบ้านหลังหนึ่ง เท้าผมเหยียบกลีบดาวเรืองแหวกกระจายไปบนพื้น ผมหยุดมองแค่ชั่วครู่แล้วก็พูดเบาๆขอโทษครับ ก่อนจะเดินต่อ และไม่ทันได้สังเกตเลยว่า จากรอยเท้าที่ผมทิ้งไว้บนกลีบ มีรอยเท้าอีกคู่หนึ่งเกิดขึ้นต่อจากนั้น และมันกำลังตามหลังผมมา เสียงเห่าต่ำๆดังมาจากข้างทาง หมาสีดำตัวเตี้ย หูตั้ง จมูกยาว เดินออกมาจากเงามืด ผมจำได้ทันที มันคือพันโชโลอิดควินลี หมาศักดิ์สิทธิ์ในตำนานเม็กซิโก ที่ว่ากันว่าจะพาดวงวิญญาณข้ามแม่น้ำแห่งความตาย มันเห่าครั้งหนึ่ง แล้วหมุนตัวเดินนำไปทางสุสาน ผมขมวดคิ้ว หมาใครกันนะ แต่ก็ยังเดินตามไป สุสานในคืนนี้สว่างไสวราวกับเมืองเล็กๆผู้คนเดินถือเทียนเข้ามาไม่ขาดสาย แท่นโอเฟรนด้านับร้อยเรียงรายไปตามทาง บางแท่นมีเสียงเพลง บางแท่นมีเพียงความเงียบ บลูส่งข้อความมาบอกว่า อยู่มุมซ้ายใต้ต้นไม้ใหญ่สุด ผมเดินตามทางกลีบเข้าไป หมาดำตัวนั้นหยุดตรงปากทาง มันไม่ยอมเข้า มันมองผมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินหายไปในความมืด เมื่อเจอบลูเขายิ้มและตบบ่าผม อย่าข้ามทางกลีบอีกนะ นายเพิ่งเหยียบมานี่นะ ผมขำ นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกบลูส่ายหน้า คนที่นี่เรียกมันว่าสะพานของคนตายนายอย่าทำให้มันขาด เราสองคนเดินชมแท่นของแต่ละบ้าน มีรูปถ่ายของคนแก่ คนหนุ่ม แล้วก็เด็กเล็ก บางบ้านวางหัวกะโหลกน้ำตาลคาราบาลัส เขียนชื่อผู้ตายด้วยน้ำตาลสีลาเวนเดอร์ บางบ้านมีกำยานโกปานควันลอยนิ่งสวยงาม ผมพูดขึ้นเบาๆ ฉันว่าทั้งหมดเนี่ยก็แค่ความทรงจำของคนยังไม่ถึงขั้นเหนือธรรมชาติหรอกนะ บลูตอบ นายไม่ต้องเชื่อแต่อย่าทำให้สะพานขาด ผมหยุดนิ่งที่แท่นหนึ่ง ผมเห็นชื่อเอเลนา ผมชะโงกดู คิดว่าอาจเป็นของย่า แต่ก็ไม่ใช่ มันเป็นของผู้หญิงอีกคน เทียนด้านซ้ายสั่นไหว ทั้งที่ลมไม่แรง ผมก้มดู แต่เด็กหญิงตัวน้อยถือเทียนเดินมาใกล้ ไขหยดใส่มือเธอจนร้อง ผมรีบยื่นมือไปปัดเทียนออก แล้วเปลวไฟก็ดับทันที เป็นจังหวะเดียวกับที่บลูเห็นพอดี มาริโอ อย่าดับเทียนบนแท่น ผมหันไปขอโทษเจ้าของบ้านที่เดินกลับมาพอดี ผมช่วยเด็กครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ เจ้าของบ้านพูดช้า ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ไฟของเรามีไว้ให้คนของเราเท่านั้น ผมจะจุดคืน แต่ใช้ไฟแช็กของตัวเอง แล้วทันใดนั้น เงาสะท้อนในกรอบรูปก็บิดเบี้ยวไปเล็กน้อย บลูรีบพูดต่อ วางกรอบไว้ ให้เจ้าของเขาวางเอง ผมทำตาม และสังเกตเห็นคราบนิ้วมือบางๆเหมือนมีใครแตะกระจกจากข้างใน หลังจากเหตุการณ์เทียนดับ ผมกับบลูยังเดินต่อในสุสาน เสียงเพลงจากวงมาเลนชีดังเบาๆ สลับกับเสียงหัวเราะและคุยกัน แต่ทุกอย่างเริ่มฟังดูห่างออกไป เหมือนอยู่ในความฝันยังไงอย่างนั้น ผมพยายามไล่ความรู้สึกแปลกๆออกจากหัว ฮะ แค่บังเอิญเนี่ย ผมบอกตัวเอง แต่บลูไม่พูดอะไรเลย เขาเดินเงียบๆ แล้วก็มองมาทางกลีบดอกดาวเรืองที่ทอดยาวราวกับเส้นแสงสีส้มกลางความมืด เราหยุดอยู่ที่แท่นหนึ่ง มีชื่อว่าเอเลนา เหมือนบ้านเมื่อกี้เลย แต่รูปในกรอบเป็นผู้หญิงอีกคน เทียนสองเล่มขนาบซ้ายขวา เปลวเทียนยังนิ่งดี ผมกำลังจะเดินต่อ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง แต่ผมหันไปก็ไม่มีใคร แต่พอมองไปที่พื้นตรงกลีบดอกไม้ข้างหลัง มีรอยเท้าชื้นคู่หนึ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเพิ่งเหยียบมาเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว ผมกลืนน้ำลาย พยายามที่จะไม่คิดมาก บลูหันมามองและพูดเบาๆว่า นายจำที่ฉันบอกได้ไหม ถ้าเส้นสะพานขาดมันจะมีคนเดินตามมา ใครล่ะ คนที่ยังกลับบ้านไม่ได้ คำพูดนั้นทำให้ผมหนาวสั่น ผมมองรอบๆอีกครั้ง ทุกเทียนยังสว่างแต่เหมือนแสงมันเย็นลง เสียงกระดิ่งของคนขายขนมดังขึ้นใกล้เข้ามา ชายคนเดิมจากก่อนหน้านี้ได้ถือถาดขนมปันเดมูเอโรมาอีกครั้ง เขายื่นขนมให้ผมพร้อมพูดเสียงเรียบ เอาไปสักชิ้นเถอะหนุ่มจะได้ปลอดภัยกลับบ้านคืนนี้ ผมส่ายหน้า ไม่ครับบลูพูดแทรกทันที แล้วไม่รับของบนสะพานครับ ชายคนนั้นนิ่ง ยิ้มบางๆเท้าของเขาเหยียบบนเส้นทางกลีบดอกไม้เต็มๆ แต่กลีบกลับไม่ไหวเลยแม้แต่น้อย ฝุ่นไม่ติดปลายรองเท้าเหมือนเขาไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆผมขยับตัวหลบ และในจังหวะเดียวกัน เสียงดนตรีทั้งสุสานเงียบลงเหมือนมีใครปิดสวิตช์ ผมหันไปหาเด็กผู้หญิงตัวเล็กที่ผมเคยช่วย เธอเดินหายไปในฝูงคนโดยไร้เสียงฝีเท้า ผมหายใจถี่ขึ้นหัวใจเต้นแรงบลูแตะไหล่ผม ไปกันต่อเถอะเราอยู่นี่นานเกินไปแล้ว เรามาถึงแนวรั้วด้านหลังสุสาน ตรงนั้นเงียบและมีแสงเทียนน้อยกว่าทางหลัก ต้นไม้ใหญ่สองต้นยืนขนานกัน มีทางกลีบดอกไม้ทอดผ่านตรงกลาง เปลวเทียนสองข้างเอ็นเบาๆเหมือนถูกลมหายใจบางอย่างพัดผ่าน ผมเห็นชายสองคนยืนอยู่สุดทางกลีบ พวกเขาสวมชุดสีดำหม่น หน้าคล้ำจากเงาไฟ เขาเดินช้าๆมุ่งตรงมาตามเส้นกลีบ ทุกครั้งที่เท้าของพวกเขาแตะพื้น เทียนตามทางจะสั่นไหวพร้อมกันราวกับตอบรับเขา อาบรู ผมพูดเสียงเบา เขาตอบ อย่าขวางเส้นอย่ามองหน้าเขา เราถอยมานอกทางกลีบ ปล่อยให้ชายสองคนนั้นเดินผ่านตรงไปยังแท่นโนเฟรนดาด้านในสุด เสียงฝีเท้าของพวกเขาดังเป็นจังหวะช้า พอพวกเขาเดินผ่าน เทียนดวงที่อยู่ใกล้ที่สุดของผมก็ดับลงดื้อๆกลิ่นกำยานเปลี่ยนไป จากหอมอ่อนๆกลายเป็นกลิ่นไหม้จนแสบจมูก ผมเหลือบตาขึ้นเห็นแท่นหนึ่งที่มีชื่อว่าเอเลนาอีกครั้ง คราวนี้นามสกุลตรงกับย่าของผมทุกตัวอักษร เทียนเล่มขวาเริ่มสั่นแรงเหมือนใกล้ดับ ผมกำลังจะช่วยจุดแต่บลูจับแขนผมไว้ อย่าทำอะไร นายผิดกฎข้อ2ไปแล้ว ผมชะงัก มือสั่น เปลวไฟเล่มนั้นไหวแรงจนขี้ผึ้งไหลลงมาตามขอบแก้ว ในเงาแสงสั่นนั้นผมเห็นเงาของชายชุดดำสองคนยืนอยู่ตรงปลายทาง พวกเขาไม่ได้ขยับ ไม่พูด แต่เทียนตามเส้นทั้งหมดค่อยๆหันเปลวไฟมาทางเดียวกัน มันหันมาทางพวกเขาบลูพูดกระซิบ อย่าถอยหลัง อย่าลงบนเส้นสะพาน ผมยกเท้าไว้ครึ่งนิ้ว รู้สึกเหมือนมีบางอย่างเย็นเฉียบอยู่ใกล้ข้อเท้า ในวินาทีนั้น เสียงระฆังของโบสถ์ก็ดังขึ้นหนึ่งครั้ง แล้วทั้งสุสานก็เงียบไป ผมหันกลับไปทางแท่นชื่อเอเลนา เปลวเทียนดับตรงหน้าผมอีกครั้ง กลิ่นกำยานหนาแน่นจนอึดอัด แสงรอบตัวหม่นลงราวกับควันกำลังกลืนความสว่างทั้งหมด เจ้าของบ้านกลับมาพอดี เขาก้มมองเทียนที่ดับ บลูรีบพูดแทนผม เทียนมันดับเองครับ ลมมันแรงน่ะ ชายคนนั้นไม่ตอบ แต่สายตาเขาเย็นเฉียบ เขาหยิบไม้ขีดในถุงผ้าของตัวเอง จากนั้นก็จุดไฟขึ้นมาใหม่ เทียนทุกเล่มรอบแท่นสว่างจ้าในชั่วพริบตาเดียว เหมือนมีใครเป่าลมหายใจใส่ไฟให้แรงขึ้น ผมยืนนิ่ง รู้สึกเย็นวาบไปทั่วตัว บลูพูดเสียงเรียบ นายละเมิดกฎข้อ2ไปแล้ว และสะพานที่นายข้ามตอนหัวค่ำยังไม่ต่อกลับ ผมเงียบ รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังตามรอยผมอยู่บนเส้นทางกลีบที่ขาด ขณะเราจะออกจากสุสาน ผมเหลือบเห็นเงาคนสองคนในชุดดำ เดินสวนผ่านแนวเทียนอีกครั้ง เทียนไม่สั่นเลยแม้แต่น้อย บลูพูดโดยไม่หันหน้า อย่ามอง อย่าเรียก พวกเขากำลังเดินกลับบ้าน ผมกลืนน้ำลาย ไม่กล้าหันไปมองอีก เมื่อถึงปากทางออก อากาศเย็นจัดลงทันที ควันโกปานลอยต่ำเหมือนหมอกหนา บลูพูดเบาๆ คืนนี้ยังไม่จบ นายต้องปลูกีบคืนที่เหยียบตอนหัวค่ำ ก่อนที่จะถึงเวลาตี 5ถ้าไม่ทำ เขาจะตามนายไปถึงบ้าน ผมถอนหายใจแรง นายพูดเหมือนมันเป็นเรื่องจริงแน่บลูตอบ สำหรับที่นี่มันจริงเสมอ ผมหยุดนิ่ง สายตาเหลือบเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวไกลๆ หมาดำพันโชโลอิดควินลี มันเป็นหมาตัวเดิม ยืนอยู่บนเส้นกลีบ มันมองผมอยู่นิ่งๆ ดวงตาสะท้อนแสงเทียนสีส้ม แล้วมันก็เห่าต่ำๆหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะเดินหายไปในเงามืด เล่ากลับมาถึงปากทางสุสาน อากาศเย็นลงอย่างน่าประหลาด ผมเห็นลมหายใจตัวเองเป็นไอขาวๆทั้งที่ไม่ได้หนาวถึงขนาดนั้น เสียงระฆังจากโบสถ์ดังเบาๆบอกเวลาหลังเที่ยงคืนบลูหยิบถุงผ้าออกมาจากกระเป๋าเสื้อแล้วก็ยื่นให้กับผม เอาไป นายต้องปูกลีบให้ต่อจากเส้นที่ขาดตอนหัวค่ำ ผมรับถุงมา มีกลีบดอกดาวเรืองแห้งสีส้มเต็มอยู่ข้างใน ทำตอนนี้เลยเหรอ ผมถามเสียงเบา ใช่ ตอนนี้สะพานยังเปิดอยู่ถ้ารอถึงตี 3มันจะปิด ผมถอนหายใจ ยังคงคิดว่านี่คือพิธีแปลกๆของคนท้องถิ่น แต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไรบางอย่างจะตามผมมาจริงๆ เราสองคนเดินกลับไปยังทางแยกที่ผมเหยียบกลีบตอนหัวค่ำ เส้นนั้นยังคงขาดเป็นช่องอยู่เหมือนเดิม ไม่มีใครกล้ามาปูทับ ผมก้มลงตักกลีบจากถุง ผงสีส้มติดนิ้ว ผมเริ่มโปรยไปทีละนิด มือผมสั่นเพราะอากาศเย็น เสียงฝีเท้าของบลูอยู่ข้างหลัง เขาเงียบจนน่ากลัว เมื่อผมโปรยไปถึงครึ่งทาง เสียงฝีเท้าสองคู่ดังขึ้นมาจากด้านหลัง บลู ผมถามโดยไม่หัน เขาอยู่ข้างๆผม แปลว่าคนที่เดินมาไม่ใช่เขา ผมหันกลับไปช้าๆ ชายสองคนชุดดำจากสุสาน กำลังเดินตามเส้นกลีบตรงมาทางผมอีกครั้ง ทุกครั้งที่พวกเขาก้าวเทียนตามทางจะเอ็นเปลวไฟเหมือนถูกลมหายใจดูดบลูพูดเสียงเบา อย่าหยุดโปรยให้เสร็จ อย่าข้ามอย่าถอยหลัง ผมพยายามไม่มองหน้า มือโปรยกลีบไปเรื่อยๆจนถึงแท่นของบ้านสุดท้าย เมื่อกลีบเส้นนั้นต่อถึงกันพอดี เทียนทั้งหมดรอบๆกลับมานิ่งในทันที ผมหยุดหายใจแรง กลิ่นกำยานหอมแรงขึ้นแต่กลับมีรสขมปลายจมูกบลูพูดเสียงเรียบ สะพานกลับมาสมบูรณ์แล้ว นายแก้กฎข้อแรกได้ ผมยกมือปาดเหงื่อ แต่ก่อนที่ผมจะพูดอะไร กลิ่นกำยานเปลี่ยนจากหอมเป็นไหม้ ควันหมุนวนเหมือนถูกบางสิ่งดูดเข้ามา ผมเงยหน้าเห็นควันจากเตากำยานที่แท่นใกล้ๆหมุนเป็นวง เทียนสองเล่มหันเปลวไฟมาทางผมพร้อมกัน หัวใจผมเต้นแรง นายยังค้างกฎข้อที่สองบลูพูดช้าๆรูปที่นายเคยขยับเขายังไม่ให้อภัย ให้ฉันทำไงล่ะ ผมถามเสียงสั่น ต้องกลับไปแท่นนั้น ขออนุญาตเจ้าของบ้านให้เขาวางรูปด้วยมือของเขาเอง แล้วนายต้องจุดเทียนใหม่ด้วยไฟจากเตากำยานของบ้านนั้น ไม่ใช่ไฟของนาย ผมพยักหน้า ย่อมทำโดยไม่เถียงอีก เราสองคนรีบเดินกลับไปที่แท่นเอเลนาบ้านเดิม เจ้าของบ้านยังไม่นอน เขานั่งอยู่หน้าบ้านเงียบๆบลูพูดกับเขาด้วยภาษาสเปนช้าๆผมได้ยินแค่บางคำ เหมือนว่าจะแปลว่าขอโทษนะ เจ้าของบ้านไม่พูดมาก เขาลุกขึ้น ยกกรอบรูปในมืออย่างระมัดระวัง วางลงบนแท่นในตำแหน่งเดิมเป๊ะ จากนั้นจุดเทียนใหม่ด้วยไม้ขีดของบ้านตัวเอง เปลวไฟค่อยๆสว่างขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีบางสิ่งกลับเข้าสู่ที่ของมันบลูพูดเบาๆจบแล้วเหลืออีกข้อเดียว ขณะที่เรากำลังจะเดินกลับ เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังมาจากเงามืดด้านหลัง ชายขายขนมปันเดมูเอโตคนเดิมก้าวออกมาช้าๆรอยยิ้มของเขานิ่งเหมือนเดิม ในมือข้างหนึ่งถือถาดขนม อีกข้างยื่นชิ้นใหม่ตรงมาหาผม รับไว้นะหนุ่ม ของเซ่นชิ้นนี้เป็นของนายตั้งแต่ตอนหัวค่ำแล้ว ผมถอยหลัง ไม่ครับ รับไว้เถอะ คนตายต้องได้ของเขากลับก่อนตี 5แต่ถ้านายยังไม่เอาไป เขาจะมาหาเอง ผมเริ่มหายใจไม่ทั่วปอด ขนมในถาดมีลายกระดูกบนผิว น้ำตาลโรยเป็นประกายในแสงเทียน กลิ่นหวานแปลกๆลอยมาตามลม เมื่อผมขยับไปเองโดยไม่รู้ตัว เพียงแค่ปลายนิ้วแตะ ผมก็รู้สึกเย็นวาบถึงข้อมือ บลูตะโกนว่า อย่า แต่ก็สายไปแล้ว ผมหยิบขนมขึ้นมาหนึ่งชิ้น ในวินาทีนั้น ชายขายขนมหายไปต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงควันกำยานที่หมุนแรงรอบตัวบลูคว้าบ่าผมแน่น นายละเมิดกฎข้อสุดท้ายแล้ว ผมมองขนมในมือ สีมันซีดและเย็นเหมือนแช่แข็ง ผมหิวโดยไม่รู้สาเหตุ เผลอเด็ดยอดเล็กๆเข้าปาก ทันทีที่กลืนลง รสชาติจืดสนิท ผมหายใจสะดุด และควันโกปานทั่วซอยหมุนกลับทิศทันทีบลูพูดเสียงสั่น ยังมีทางรอด นายต้องคืนของให้เขาก่อนตี 5คืนไงล่ะของมันอยู่ในท้องแล้ว ก็ให้เขามารับคืนเอง เขาลากผมวิ่งกลับไปยังแท่นเอเลน่าอีกครั้ง เจ้าของบ้านยังไม่หลับ เขาหันมามองเหมือนรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นบลูบอกให้ผมวางขนมที่เหลือไว้บนจานของโอเฟรนดา ผมก้มศีรษะ กล่าวขอโทษสั้นๆวางขนมลงข้างถ้วยเกลือและแก้วน้ำผมพูดชื่อเอเลน่าออกมาชัดๆแล้วขอให้เธอรับคืน ไฟเทียนใกล้ๆเอียงเปลวมาทางขนมช้าๆ กลิ่นกำยานค่อยๆเบาลง ความหนาวในอากาศเริ่มจางบลูถอนหายใจ เสร็จแล้ว ตอนนี้นายต้องอยู่บนสะพานของตัวเองจนถึงตี 5ห้ามออกไปไหน เรากลับมาบ้าน เส้นกลีบดอกไม้ของย่าผมยังสว่างส้มไล่จากประตูถึงแท่นในบ้าน หมาดำพันโชโลอิควินลีตัวเดิมยืนอยู่ตรงหน้าประตู มันหันหลังให้เรา เดินนำเข้าไปในบ้านอย่างช้าๆย่ายังไม่หลับ ในมือถือกำยานแน่น กลับมาแล้วเหรอมาริโอ ผมพยักหน้าเหงื่อชุ่มไปหมด ครับ ผมขอโทษ ย่าไม่พูดต่อแค่เดินไปจุดกำยานเพิ่ม เทียนสามเล่มบนแท่นของเรายังนิ่งสว่างดี เธอพูดว่า อย่าออกจากบ้านจนกว่าระฆังจะตีตี 5เรานั่งเงียบอยู่ข้างแท่น กลิ่นกำยานอุ่นและหนา เงาไฟสะท้อนบนกรอบรูปของตาขยับเบาๆตามควัน ผมเริ่มคิดว่าทุกอย่างอาจจะจบแล้ว แต่เสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นตรงประตูบ้าน หญิงในชุดดำยาว สวมหมวกปีกกว้าง และหน้ากากคาทุยหน้า ยืนอยู่ตรงเส้นกลีบดอกไม้หน้าบ้าน เธอยื่นถ้วยอาโตโล่ร้อนๆมาให้ สำหรับคนที่ปูสะพานไม่เรียบร้อย ผมลังเล กลิ่นอะโตโล่หอมหวาน แต่หมาดำคำรามต่ำอยู่ข้างเท้าผม ผมจึงส่ายหน้า ไม่ครับ หญิงคนนั้นนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอยหลังออกจากเส้นกลีบ แล้วก็จางหายไปในความมืด เสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้น5 ครั้งติดกัน ย่าพนมมือ บลูยิ้มบางๆ จบแล้ว นายรอดแล้วมาริโอ ผมมองเทียนทั้งสามเล่มอีกครั้ง เปลวเทียนยังนิ่งสว่าง หมาดำเดินออกไปเงียบๆตามทางกลีบ หายเข้าไปในความมืด รุ่งเช้า ดอกดาวเรืองตามถนนถูกกวาดจนเกือบหมด ผมเดินออกมาสูดอากาศ เห็นเจ้าของบ้านหลายคนยิ้มทักทาย ไม่มีใครพูดถึงเรื่องเมื่อคืน เจ้าของบ้านที่มีชื่อว่าเอเลนาเดินมาหาผม ยื่นถุงเกลือเล็กๆให้ เก็บไว้ปีหน้า อย่าข้ามสะพานอีกละ ผมรับมาเงียบๆแล้วก็วางไว้ข้างแก้วน้ำบนแท่นของบ้านตัวเอง ผมมองกลีบดอกดาวเรืองที่เหลืออยู่ แล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่า สะพานนี้ ไม่ได้ปูไว้ให้คนเป็นเดิน แต่มันปูไว้ให้คนตายกลับบ้าน โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ฮะ นายมาริโอเนี่ยเกือบขิดไปแล้วนะดีนะว่าเพื่อนบลูเนี่ยห้ามเอาไว้แล้วก็คอยช่วยทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่ามาริโอไม่มีบลูเนี่ยบอกเลยว่าตายยังเขียดแน่นอนผิดกฎทุกข้อเลยทั้ง3ข้อที่เอ่ยมา แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเพื่อนแบบนายมาริโอจะหาวิธีรอดยังไงและจะช่วยนายมาริโอยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ